ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າສາວລາວມີແຂກໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຄືແຂກເພິ່ນເດີນທາງມາໄກ ແຕ່ກະມາແຕ່ຄຳມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີສອງຄົນ.
ເອົາມາເຊັດນະລູກ.
ອັນນັ້ນເພິ່ນເດີນທາງມາຈາກຄຳມ່ວນເນາະ ຊິເປັນໃຜນະ ກໍລອງມາພົບພໍ້ກັບເພິ່ນໄດ້ເລີຍ. ແຕ່ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄລິບເພິ່ນນະລ້ານວິວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິເປັນຜູ້ໃດນັ້ນ ຮັບຊົມຮັບຕິດຕາມໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນຕ້ອນຮັບເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ເພິ່ນກະເດີນທາງມາໄກເນາະ <coughs> ເດີນທາງມາໄກ ແລ້ວບ່າວໄວເພິ່ນກໍໄປລັດເອົາຢູ່ເຮືອນຫີນພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກທາງມາບ້ານນາໂມງ ມັນສອກຫຼີກ <laughs> ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ຈັກທາງມາ. ຕອນນີ້ສາວລາວກໍຕອນເຊົ້າໆເນາະ ທີ່ວ່າຊິມາຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນເອົາ ກໍຄືແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຊິມາຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນເອົາ ເປັນລູກເປັນຫຼານມາພັກພາອາໄສຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານເນາະ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຢາມມາແວ່ກັນ. ເອົາ ເຈົ້າສ່ອງຫຍັງອັນນັ້ນນະ <laughs> ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເພິ່ນເປັນໃຜນັ້ນ ຖາມມາພົບມາພໍ້ກັບເພິ່ນໄດ້ເລີຍ. ດຽວພີ່ນ້ອງບາງຄົນອາດຊິວ່າ ເອີ ເພິ່ນມາຮອດພີ້ຫວາ ຊິປະມານນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຄລິບເພິ່ນນະ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າລ້ານວິວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄົນຄົນນີ້ເພິ່ນມາກັນຢູ່ສອງຄົນ ດຽວຊິເປັນໃຜນັ້ນ ໄປລໍຊົມລໍຕິດຕາມກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກວດບໍ່?
ເອົາຟອຍມາເລີຍ. ສັ່ງກວດຢ່າງດຽວ ຟອຍບໍ່ມາໃຫ້ລາວສັ່ງກວດ. ນີ້ກໍແມ່ເພິ່ນຜູກແຂນເອົາເນາະ ເປັນລູກເປັນເຕົ້າເປັນແພງເພິ່ນວ່າ ໄປຫາມາແວ່ ໜ້າມີໂອກາດກໍທີມງານເຮົາກໍຊິມາຢາມອີກ.
ໃຫ້ເຈົ້າໝັ້ນເຈົ້າຍືນ ເປັນລູກກົກແຂນຫຼ້າ ເປັນລູກຫຼ້າແສນເຮືອນແສນຊານ ມາຍືນ ມາຍືນ.
<laughs> อ้าวสิผูก <laughs> เอาจับได้แม่
ผู้ใดผูกก่อน
เอาไปผูกก่อนก็ได้
เอา
เอายังไง
เอา
เฮาเอาบ่เป็นเด้อ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปพี่
แม่ก็คงเว่าบ่เป็น
ให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า
ให้ได้ยอดซับยอดตะไคร้ซับตะไคร้สูงๆคันไหนสูงๆก็อย่าลืมสำหรับพี่น้อง ให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบาดนี้ พยายามมาแหวกกันเรื่อยๆแล้วบาดนี้เป็นพี่เป็นน้องกันแหละเด้อ
เอา
ไผเป็นน้อง
จักเด้
ค่อยก็ค่อยเป็นน้องแล้ว
อันนั้นเคยซ้ำสอง
ค่อยอายุอ่อนกว่าเด้
นั่น
ค่อยก็เป็นน้อง
เป็นน้อง
โดย
ผู้นี้ก็สิคือกันผู้นี้แหงก็สิอ่อนกว่า
ผูกไป
สิซ้ำสลามั้งเดี๋ยวเบิ่งนี่
จักปีเลยจ้ะ
29
เอาซ้ำสะอองบ่
อืม จนอยากซ้ำกันก็สะออ ช้ำอะไรนะซ้ำก็สะออ
สามสี่ห้าหก
อืม
เจ้าก็สับเป็ดมา
บ่สะอองก็สะเก่า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพยายามมาเหวกันแล้วบาดนี้เป็นพี่เป็นน้องแหละ
แต่เราหนาอ่อนได้
ให้ผ่านกดไวๆเด้อ
หนาวอ่ะ
<laughs> อ่อนก็จะอองกันเลย
อ้าวให้ผ่านกดไวๆเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอันนั้น
ตั้งไม่
หากะเฮ็ดเนาะ
เออ
ปลูกในแม่ชาวออง
เอา
<laughs> ยิ้มไปเปื่อย
มากเลย
ปลูกไหม
เอา
ผู้อยู่ใกล้
เออ
ปลูกว่าตุ๊ก
เจ้า ยับเข้ามาก็ได้เจ้าก็ใต้หลายๆมุมก็ได้บ่จำเป็นต้องอยู่บนเจ้า
เออ
ไปข้างนี้ดิฮะ
ให้อยู่ดี
แล้ว
ครับพี่
มีแห้งเด้
เพื่อเขายังสิไปตัดออกอีก
อ ให้ ผ่านกดไวๆเด้อ
เออ
ให้ได้พัน subscribe ไวๆแล้วก็ยอดวิวสูงๆมีคนติดตามหลายๆเด้อ
ได้ลงเงินไว้
ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ให้ลูกเงินแล้วเร็ว
เอา มาตอนนี้เราสิผูกเอา มาผูกแม่ก่อน เด้อแม่เด้อลูกหลานมาแวะมายามมาพักมาเซาเด้อให้แม่อยู่ดีมีแรงให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอเป็นลูกเป็นเต้า เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ
จ้า
อายุมั่นขวัญยืน
ไปแค้นหลายหลายคน
อ่าไปหลายบ่อนเด้
ไปอยู่มุมนี่ก็ได้
ไปพุ่นหาไปประตู
เอออันนี้ผูกแขนเอาสาวพองเนาะ แต่เพิ่นอายุหลายก็เป็นเอื้อยแล้วให้เพิ่นเป็นเอื้อยซะ
โดย โดย
เอายังบ่อยากเข้าเลย
ให้
เอาให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเด้อแต่นี่ต่อไปเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วข้อยก็เป็นน้องเจ้าแล้วบัด
โดย
ไปมาหาสู้กันเรื่อยๆเด้อบัดนี้เด้อเอาให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยยอดวิวยอดติดตามให้ได้สูงๆให้ฮอดอัน
โดยโดย สาธุ
แสนซับไวๆเด้อ
สาธุ
เอา
ตอนนี้ก็ได้หมื่นหาพี่น้องเอ้ยยังอีกโดนอยู่
มา
ผักก็อยากได้พี่นี่คือกันนะ
ชื่ออย่างก็ละอองละอองดาวบ่ชื่อ
แม่น
ละอองดาวอ่ะ หัวข้อตกแก่นอายุสำคัญได้นี่
30คือกันบ่
เดี๋ยวเกี่ยวจัก
29 ปี <laughs>
เอาขอตัวแขนเอาเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงให้เจ้าโชคเจ้ามาให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
สาธุ
เอา หยอดตามหยอดติดตามพุ่งพุ่งเลย
เอาแม่ที่ผูกเอาแม่
มาย้อนแสงบ่
ได้อยู่
เอามันมีลูกเต้าได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วได้ลูกเต้า ฝากฝังถึงลูกถึงเต้า
จมจากมาแต่ปีกายเนี่ยปีนี้ยังฮอด
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้
มาสิมาแต่
ส
จะมี
ปีกายพุ่นเด้อ
าธุ
ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าเบิ่งแยงลูกเต้าได
บุญฮอดยอดเกี่ยวเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้
้ เที่ยวไปฮอด
อ่า
มาหากัน
พี่น้อง
อยู่ไกลก็ได้มาเนาะ
ตะกี้นั่น
เออมันยืนมันยืน
จ้า
ที่เรียนแซดนี่ตั้งแต่เอ้ยปองก็แซดนี่นะเพิ่นจะจุดแล้ว
เออ
นะ
แต่เพิ่นก็เคยมา
เอาเอื้อเอาไหม
แต่ปีกายนี่พุ่นล่ะ
หาคนหนึ่งหาคนหนึ่งลูกเต้าอยู่แต่ฟังเด้
แต่เพิ่นบ่อยู่ บ่ได้
ไอ้
อ
มีโอกาสมา
ปองนะเพิ่นว่าอย่าลืมเด้นะ
น้องนุ่งก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว
อัน
เพิ่นเป็น
ขอให้
<laughs> ข่อยเป็น
FC
แม่เด้
FC ได้
อขอให้
แฟนคลับข่อยได้นะ
ยอดวิวให้มันพุ่งกระฉูดเลยขอให้ได้
โดยสา
แสน
ธุ
ข่อยเป็นแฟนคลับขอเพิ่นได้หั่นนะสะปอง
Subscribe ไวๆขอให้ ให้อยู่ให้ดังให้
ฝากถึงนั่น
โอ้ยเสียดายเด้สะปองว่าบ่ยังอยู่สะปองวะ
โพใส่ให้พ่อให้แม่ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้หั่งให้มี
สาธุอยากได้หลายเพิ่น
ฝากถึงเจ๊ปองเลยได้นะเบิ่งคลิปนี้อยู่แน่นอนว่าต้องเบิ่ง เลยคลิปนี้ น้องนุ่งก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเพราะว่า
เออ
เจ้าก็ชวนแต่ปีกายนี่
ขอให้
ก็ปีนี้ก็ยังมีได้โอกาสมาก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเจ้า
ดีมีแฮง หน้าที่การงาน YouTube ช่อง YouTube ก็ขอให้ได้แสน Subscribe ไวๆเนาะขอให้มีคนติดตามหลายๆยอดวิวพุ่งกระฉูดเลยอายุมั่นขวัญยืน ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนับแต่นี้ต่อไปนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเด้อ
แบมือมาแม่ขอได้เงิน
โอ้เว้าเป็นแท้เนาะ
เรียกว่านอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือมาแม่ขอได้เงิน
เอา
มีฟางมีแก้วมีไข่ที่ว่าเพิ่นผูกแขนของเราเนาะ อันนี้เราก็สิฮอดเวลากินข้าวกินน้ำละเดี๋ยวเราสิตั้งกล้องไว้ อ่ะตั้งกล้องไว้ ตั้งไว้
เห็นบ่
ตั้งไว้อยู่เนี่ยเห็นบ่
เอาไปนู่นเลยเหรอ
เอาตั้งนี่ก็ได้ ได้บ่
บ่ดีแล้วบ่ตัง
ยับยับเอา
มาลงที่
โอ้ย ไปเห็ดหยังก็ได้
ปิดก็ได้ที่เนาะไม่
นะเอาเก็บมา
เอาก็สิเว้าอย่างนี้บ่
เอาเก็บมา
หลายเนาะอันนี้ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแหล้วเนาะ ช่อง YouTube
เว้าบ่เก่งเนาะ อยู่ดีมีแฮงอันนี้
อ่า มา จ้ะ
มากินข้าว
จังมียอดฉับไปลายได้จังสิเดินทางมาหอดสะหวันนะเขตอีก
นั่นตัดออก กินได้บ่ไหม
กินแบบกันบัวเลยก็ปิด สิบุได้ว่าแล้วเนาะปิดเลย ถอดสายออก
เคยไปแต่ได้สยามหมอลำ
ตอนนี้บ่าวต้อยกำลังกินข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์มาจากคำม่วนเนาะพี่น้องสบายดีบ่าวต้อย
สบายดี
กินข้าวกับหยัง
เข่าเยอะ ตบเป็ดตบเป็ด
กินข้าวกับต้มเป็ดเพิ่นว่า
มาเอาไว้เป็นตบเป็ด
อันนี้ก็มีแขกอันนี้คือบ่า
มาตุ๊ก
วตุ๊กเนาะ
สบายดี
คือกันคือตัวต่อคือกันเนาะแต่พ่อจังมานำกันได้ <laughs> บ่าวต้อยกับบ่าวตุ๊กเนาะอ้ายกับน้องบ่
หมู่กัน
โม
เสี่ยวเสี่ยว
เสี่ยวกันเพิ่นน่ะ
แต่สมัยเฮียน มัธยม
เพิ่นอยู่สมัยเรียนมัธยมพี่น้อง สื่อช่องของบ่าวต้อยก็คือ
วิถีชนบท
วิถีชนบทเป็นภาษาลาวเนาะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยนำบ่
เขียนภาษาไทยก็ได้ลาวก็ได้ บอกเบิ่งนะ
เพราะว่ามันค้นหาขึ้นคือกันแม่นบ่
ขึ้นหน้าหนึ่งมา ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เออ
บ้าน
ของเจ้าเด้บ่าวตุ๊ก
ช่องบาตุกกับวิถีลาว
วิ
ภาษาไทย
หมู่บ้านดับแรกเห็นก่อนหมู่เลย
ถีลาว ของเป็นภาษาไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นทั้งสอง
กินของหมู่บ้านรับแรก
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อส่งหากระตั้งใหม่
คนเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นหากระตั้งใหม่เด้อพี่น้อง
2 ล้าน
ผู้ใดเป็นผู้สาวนี่มีเฮเนาะพี่น้องเพราะว่ามีหนุ่มเข้ามาในช่องสาวลาวเพราะว่าปกติแล้ว บ่ค่อยมีหนุ่มๆเข้ามาในช่องสาวลาวเนาะ
หลงเข้ามาหมดเลย
มื้อนี้หลงเข้ามา มาจากคำม่วนอีกได้พี่น้องแดนไกล
ทั้งหมดแล้ว
มาจากแขวงคำม่วน เมืองหยังเกาะ
ไม่เห็นบุญ
เมืองหินบูน เป็นตาสิมีหินหลายเนาะ
มีแต่หินมีแต่ถ้ำ
อยู่ในเมือง เออมีแต่หินแต่ถ้ำ
เรื่องท่องเที่ยวก็หลาย
โอ้
สุดเขตของเมืองคำม่วนนะ
คือบ้านข่อยนี่หาผู้ก็ยังบ่พอมีแต่ผู้เจ้าก่ออยู่ทางขึ้นสวรรค์
มีโอกาสให้ไปปีนผู้เนาะ
เออแม่นเฮามักจากไปปีนภูปีนถ้ำปีนผาหั่นนะ
ว่าหมักยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
ยังบ่ไปเกลือหักมา
เฮา เฮามักบ่เฮามักญ้อนหยังเพราะว่าเห็นตามธรรมชาติแล้วมันแบบว่า
เพราะว่าเฮาบ่มี
มัน เฮาบ่มีก็สิว่าเฮามักนะ เพราะว่าอยู่ในสะหวันนะเขตนี่เป็นทุ่งเพียงราบเนาะพี่น้อง มันบ่มีภูเอาง่ายๆ หาภูก็บ่พ้อพี่น้องเห็นแต่ภูเจ้าก่อทางขึ้นสวรรค์นั้นก็ยังว่า ภูกับภูน้อย เห็นภูเจ้าก่อ
ซื้อม
<laughs> ພູເຈົ້າກໍນະ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າເອົາໃດ ຊື່ໃດ
ພູເຈົ້າກໍ
ເອີ ຊື່ເພິ່ນພູເຈົ້າກໍ
ขี่รถลงมามันชี้ขึ้น มันขึ้นโน่นๆ น่ะ
ขึ้นโน่นๆ
แม่นแท้ ชี้โน่นๆ ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ภูแล้วก็จะเอาผายนำทาง
มีเลยหลัก 35 มาแม่นบ่
เออ แถว
เออ
แถวแม่ทางพระโพธิ์นั่นแหละ แถวแม่ ที่ขึ้นเนินๆ นิดนึง
มีผายอยู่ข้างขวามือตอนเฮาลงมาหาเด้
พญานาคบ่แล้ว
พญานาคบ่แล้ว <laughs> เพราะว่าภูเจ้าก็ เขาเจ้าฮ้องภูเจ้าก็
ภูน้อยเนาะ
แม่น ภูน้อย เพราะว่าบ่มีภูใหญ่เด้
เป็นทางผ่านพอดีนะ
แม่น เฮากะกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง กันที่ว่าเดี๋ยวสาวลาวสิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เป็นกับกดซับสไครบ์หรือว่าชื่อช่องเพิ่น สาวลาวสิแคปไว้เมี้ยนใต้คลิป หลังคลิปเนาะ หลังคลิป ท้ายคลิป <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เดี๋ยวเฮาพี่น้องมาเยี่ยมมายามแล้ว เฮาก็สิพาพี่น้องลงไป บ่าวต้อยแล้วก็บ่าวตุ๊กเพิ่นลงไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดวัดเนาะ เผื่อว่าอยากมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะ มาเฮ็ดมาสร้างช่วยกันเนาะพี่น้อง ก็สิพาเพิ่นลงไปเบิ่งไปชมบ้านนามุงเนาะพี่น้อง เพราะว่าโดนๆ เพิ่นสิมาเยี่ยมมายามเทื่อเนาะพี่น้อง กะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นกะถือโอกาสมาแต่คำม่วนเนาะพี่น้อง เลาะมาบ่ฮู้จักทางเข้าบ้านนามุง เพราะว่าบ้านนามุงซอกหลีกพี่น้อง เพราะว่าฮู้จักแต่ปราสาทเฮือนหิน เพิ่นฮู้จักกันเนาะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิพาพี่น้องลงวัดลงวาพู้นแหละ แต่สาวลาวสิบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้อยู่ที่บ้านเฮาเนาะ เพราะว่าอยู่ที่เฮือนเฮา เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงไปเก็บภาพบรรยากาศที่วัด เดี๋ยวมื้อหน้าสาวลาวจั่งสิเก็บภาพบรรยากาศให้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิพาแขกเฮาไปเยี่ยมไปชมแถบหมู่บ้านเฮา แล้วก็แถบวัดเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใด คือบ้านเพิ่นบ่ เพราะว่าเพิ่นมาจากคำม่วน ก็บ้านเพิ่นก็แตกต่างได้พี่น้อง บ้านเพิ่นมีแต่ภูแต่ผาเนาะ เฮาก็ได้ผูกข้อผูกแขน ฮับเป็นพี่เป็นน้องกันแหละเนาะพี่น้อง บัดนี้มายามมาแวะกันได้ตามสะดวกสบาย ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิขออำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า